โอเค สวัสดีครับผม
Be done.
นี่ก็อยู่ใน Hero of New Earth วันนี้ก็จะมาถ่ายกันให้ดูเล่นๆว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร คือตั้งแต่ต้นเกมเลย ไอเนี่ยนะมันเล่น Engineer มันไปวางระเบิดตรงเนี้ย ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะ ตั้งแต่
โอ้ย
นาทีแรกจนวันนี้ผ่านไปยี่สิบนาทีแล้ว
It will be
ทีมมันยังไม่เดินมาแม้แต่ตัวเดียวเลย ดูความโชคร้ายของเขาฮะ
Onward.
เอาวนมาเอาวนมาเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องผ่านแม่น้ำแน่นอน
<laughs> นี่เราก็
Lands.
อ่ามีแผนหลอกล่อทำให้แบบมันเดินมาโดนนี่ระเบิด
เออว่ะ
ไปแล้วโดนแล้วอู้
นั่นไงเออ
ตาย คุณคือผู้โชคดีแล้วเนี่ย โอ้ขอจบเพียงไว้เท่านี้ครับผม แต่เดี๋ยวก่อนนะครับสำหรับคนที่อยากติดตามผลงานของผมในคลิปต่อไปก็อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตาม แล้วก็ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าเกิดใช่ก็กดแชร์ตรงนี้บน Facebook เลยครับผม บ๊ายบาย